เฮ้ยเข้าบ้านมันได้เฉยเว้ย ตอนนี้คือเข้ามาได้ประตูหนึ่งแล้ว นี่ มา raid หรือว่าอยู่อะไรวะเหมือนแบบมันรื้อถอนบ้านด้วยนะ นี่ตอนนี้คือเพิ่งเข้ามาเลยครับในเซิร์ฟนี้นะดูเลเวลครับต้นไม้ก็ยังไม่ได้ไปตัดสักต้นหนึ่งนะแต่ว่า เราจะมาจู๊กสักหน่อย นี่เหมือนกับมันจะ raid บ้านนะ แต่ว่าสองคนแนบในบ้านเนี่ยไม่รู้ว่ายังไงนะ เดี๋ยวดูซะก่อนแนบ ตอนนี้เราก็มีมีดอยู่ นี่ครับ โอ้โห เกือบแล้ว นี่มันมีปืนอยู่นะ นี่ร่วงไปแฮป ลูกซองมาแล้วทุกคน ตอนนี้คือ เราได้เข้ามาในห้องกลางมาแล้วแต่ว่า ยังมีประตูอีกว่ะ โอ้ สามเท้าเลยครับรอยเท้าเนี่ยอย่างเยอะ นี่ เข้าเซิร์ฟมาไม่กี่นาทีเองครับเนี่ยก็ เจอบ้านนะเหมือนกับมันยังอยู่เลยก็ประตูเปิดผมก็ ดิฟเข้าบ้านเลยครับมาที่แรกก็มาก็มีแค่ขวานนะแต่ว่าไปทุบคนเลยก็ได้มีดมาเนี่ยแล้วก็ไปตีคนใช้ลูกซองได้ปืนลูกซองมาครับ นี่ แต่ว่าตอนนี้ติดละนี่ลุกได้ละ มันเรื่อยอีกว่ะทุกคน เอาวะ เดี๋ยวเราก็จะมายึดบ้านนี้กันเลยครับจะดูว่าจะได้หรือเปล่านะแต่ก็มีปืนลูกซองเลยไง เรามันเปิดมาแฮปบวกได้เสมอ โอ้ กระสุนเกือบ70เลยครับกระสุนลูกซองเนี่ย ใช้ได้ มัน3คนล่ะ เดี๋ยวลองดู ตอนนี้บอกเลยครับว่า เดือดแน่ เราจะได้บ้านแล้ว เดี๋ยวเรามันเปิดมาครับมันไม่ยอมเปิดเลยนะ เมื่อกี้เพื่อนมันก็ตายเลยนี่ ยังไม่มาเลยเนี่ย หรือว่ามันเรทยังไม่แตกวะ เฮ้ยก็มีเสียงอัพเนี่ย โอ้ มีคนยิงกันเลยแฮปแสดงว่า พวกมันไม่ใช่พวกเดียวกันเลยดิพวกรอยเท้าเมื่อกี้เนี่ย นี่ มาดูดิแฮปยิงกันแล้ว เราก็เป็นหนึ่งในนั้นนะทุกคนขอเนียนไว้ก่อนนะ เดี๋ยวต้องยึดบ้านนี้ให้ได้เลย ตอนนี้คืออยู่ห้องกลางมาเลยนะบล็อกกลางเลยเนี่ยแต่ว่า มันยังมีประตูอีกเนี่ย เฮ้ย เหมือนกับเสียงเปิดประตูหน้านะชิบหายละ เนียนไว้ก่อนนะ ตอนนี้คือมั่วเล็บไม่รู้ว่า คนไหนคือเจ้าของบ้านเลยก็คนที่มาเรดนะดูดิ นี่ น่าจะเป็นปืนกึ่งนะคนที่มาเรดเนี่ย เสียงมาแฮปประตูหน้า โอ้ย โอ้ครับบิวเลยครับ มันกำลังเรดอยู่ นึกว่าจบแล้ว ถ้ามันเรดนี่ก็ยังไม่ได้บิวอ่ะดิ เดี๋ยวรอตั้งบิวเลยครับตอนนี้คือผมก็คราฟมาเลยนะ เอาว่ะนี่อย่างลุ้นเลยครับ ต้นไม้สักต้นยังไม่ได้ตัดเลยนะเราจะได้บ้านแล้วเหรอ เราตั้งเล็บ มันเรดแตกยังวะเนี่ย เฮ้ย โอ้โหไม่ทันว่ะเมื่อกี้ขึ้นสีฟ้าอยู่นะ โอ้ แสดงว่ามันรอกดเลยดิผมเผลอไปว่ะ โอ้โห ไม่งั้นคือเป็นของเราแล้วบ้านนี้เนี่ย โอ้มันเริ่มรื้อแล้วครับ เสียงอะไรวะเหมือนกับบิ้วเลยนะเมื่อกี้เนี่ย เฮ้ย เหมือนกับมันยังไม่รู้นะว่าผมอยู่ตรงนี้เนี่ยเนียนไว้ก่อนนะ ยังเอาปืนไม่ได้นะเดี๋ยวมันจะมีเสียงชักปืนครับเฮ้ย เออร่วงไปครับ ตายไปซะ โอ้ ได้มาแล้วปืนโอ้นี่ครับได้มาแล้ว ผมนึกว่ามันจะรื้อจากประตูนะมารื้อผนังออกเนี่ยตกใจหมดเลย ตอนนี้คือ เราคนเดียวแล้วอยู่ในบ้านนะ แต่ก็ ฉีดยาแป๊บหนึ่งครับ เดี๋ยวต้องไปเจาะบิ้วมันนะไม่รู้ว่ามีระเบิดเปล่าเนี่ย เอาวะ ไปบ้านแบบงงๆเลยครับเนี่ย นี่ โอเค ได้ปืนกึ่งมาก็ใช้ได้ครับเนี่ย เดี๋ยวไปดูระเบิดครับเมื่อกี้ตัวมันอยู่ไหนวะ ขอแค่2ลูกมีเปล่าวะเนี่ย เฮ้ย นี่ เมื่อกี้มันก็ตายตรงนี้นะ นี่ครับ5ลูกเลย เจาะเลยครับ เราได้บ้านมาแล้ว โอเค ไม่มีบิวเชื่อมด้วยครับตอนนี้คือ ขอรื้อประตูก่อนนะ เจ้าของบ้านมันจะกลับมา โอเค เดี๋ยวมาเช็คดูของซะหน่อย เอาวะ เมื่อกี้คือเข้าบ้านนี่ดูแบบมีแค่ขวานนะนี่แล้วก็ไปเจอมีดเนี่ยไปทุบมาได้ลูกซองแล้วก็ต่อยอดจนได้บ้านเนี่ยแต่ว่าไวนะเกมนี้เนี่ย ไม่กี่นาทีได้บ้านเลยเนี่ย นี่แฮปของในบิวมันนะ เอามาเลยเดี๋ยวเราก็ จะไปอัปเกรดผนังนะ มันยังเป็นไม้ครับตรงนี้เนี่ย มันก็จะเจาะอีก นี่ โอ้โดนทุบเหรอ อัพไปก่อนเลยครับ นี่ เอาให้เป็นเหล็กไปเลย ตอนนี้ก็ ไม่มีทางที่จะเข้าบ้านนี้ได้แล้ว นี่ เพื่อนในตี้ก็มาแล้วเดี๋ยวจะให้เขาเก็บของนะเมื่อกี้ก็เข้าตี้จะกะว่าจะไปตามเล่นกับพวกเขานะแต่ว่าได้บ้านมาเฉยครับนี่ เหลือกาย101ว่ะ เดี๋ยวเก็บของก่อนจะออกไปยิงพวกข้างนอกเนี่ย หลายคนเลย นี่ เก็บในห้องนี้เลยครับของที่ได้นะ นี่999เลยนะรหัสเราเนี่ยนี่สุ่มไปก่อนครับ มาเดี๋ยวไปยิงพวกข้างนอกกันครับเหมือนครับมันยังวิ่งอยู่แถวบ้านนะเมื่อกี้เนี่ย เฮ้มันก็จะมายึดบ้านคืนเนี่ย แต่ตอนนี้ก็เป็นของผมเลยครับเนี่ยเราก็มีปืนนะนี่สู้เลยครับรอบนี้ โอเคของก็เก็บหมดเลยนะ ไปดูกันครับว่า ใครกัน ปิดไว้ก่อนครับ โอเค ตอนนี้คือถ้ามันเข้าก็ไม่มีอะไรเลยครับ โอ้ตัวไก่ล่ะ นึกว่าตัวมีปืนนะเนี่ย เฮ้ยข้างนอกยังมีครับนี่ ยังจัดได้อยู่ นี่ผมว่า เราจัดบ้านดีๆก่อนดีกว่าวะแล้วก็ ค่อยออกไปดีกว่านะ ตอนนี้คือยังไม่เป็นรูปเลยครับบ้านเรา มา ร่วงไปซะตัวนี้แหละไอตัวที่เรดบ้านนะเฮ้ย มีคนเหรอ โอ้ เดี๋ยวไปรื้อบ้านดีกว่าวะบ้านนี้ทรงอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวจัดให้เป็นดีๆนะนี่ผมก็จะอยู่บ้านนี้แล้วเนี่ย บ้านมันก็เหมือนกับอยู่แถวนี้ด้วยนะก็ยิงแค่แป๊บเดียวมันก็วิ่งมาแล้วเนี่ย นี่รื้อออกเลยครับตรงนี้เนี่ยมันก็ บ้านมันจะใหญ่เกินไง เอาเล็กๆก็พอแล้วเนี่ย นี่แค่นี้พอเลยครับโอ้ย เฮ้ยมันมาอีกแล้วเหรอ ผมว่า บ้านแถวนี้แน่นอนว่ะ แล้วก็ปล่อยให้มันมาครับเราก็ได้ปืนไง เฮ้ย นึกว่ามีปืนเนี่ย เอ๊ ปืนกึ่งมันก็ยิงได้ไวกว่าเดิมเลยครับปกตินี่ก็วิหนึ่งนี่ได้ประมาณนัด2นัดนะตอนนี้คือ3นัดก็ได้นะเหมือนกับมันยิงไวขึ้นครับเนี่ย ทำประตูไว้เลยครับบ้านเราก็ต้องมีประตูนะ นี่ตอนนี้ก็ เริ่มเป็นบ้านเล็บ มาอีกแล้วล่ะ นอกบ้านแฮปโอ้ย มีเปิดปะนั่น โว้ มันยิงได้ไวขนาดนั้นเลยเหรอ ไวได้เนี่ยมันยิงเมื่อกี้เนี่ย เอาวะ เฮ้ย แบบนั้นก็จะไวเกิน เดี๋ยวไปเก็บปืนมันซะก่อนครับตอนนี้ก็ ยังไม่ได้รวยปืนนะ มีไม่กี่กระบอกเองครับเนี่ย ปืนกึ่ง เดี๋ยวทำกล่องเพิ่มแล้วกันครับเนี่ย ไปครับเดี๋ยวไปหายิงคนแถวนิวเคลียร์นะบ้านน้องเขาก็อยู่นิวเคลียร์ครับเดี๋ยวไปดูซะหน่อย เหมือนกับยังมีคนด้วยนะเมื่อกี้เนี่ย เอาว่ะ อ้าวเฮ้ยมีปืนปะเนี่ย เอา มันไม่สนใจผมว่ะ นี่นายนี่มองข้ามได้ไง โอ้ย โอ้ จบแล้ว ตัวเดิมเลยนี่หว่า โอ้ผมก็ปล่อยวิ่งเพลินเกิน กดเข้าไม่ทันเลยเนี่ยพับจอ นี่เลยครับมันอยู่ที่เดิม นี่อยู่สิ นี่ ต้องเอาคืนเมื่อกี้คือพับจออยู่ครับ ได้ยินเสียงปืนอยู่นะแต่ว่าจะกดเข้าไม่ทันว่ะตายซะก่อน มันมาอีกแล้วตัวนี้มันจะเล่นว่ะ นี่ มันจะมาล้างแค้นเราแฮป เฮ้ บ้านมันอยู่แถวนี้เหรอ มาโคตรไวเลยครับ โอ้เฮ้ย เอาว่ะ มันจะมาสร้างแคมป์เหรอ มีเหล็กด้วยแอปในตัวเนี่ย โอ้ผ้า900เลยแอป อย่างเยอะ โอเค นี่แอป มันบอกว่าช็อปว่ะนี่มันจะเล่นแอปมันชวนผมไปนะเดี๋ยวไปซะหน่อย นี่ เดี๋ยวเก็บของก่อนแฮปเดี๋ยวไปช็อปกันนะ อ้อ ไม่เห็น แสดงว่ามันรอดักตบผมอยู่อะเดี๋ยว บ้านนี้เหรอบ้านมัน มันมาอีกเลยครับ โอ้ยไม่ปล่อยให้ปั๊มยาเลยว่ะ มาสิ เอา มาแค่ตัวเปล่าเองครับเนี่ย เดี๋ยวรอเล่นกับตัวนี้ก่อนครับ มันก็อุตส่าห์ชวนผมมาไงนี่ เดี๋ยวเอาซักอีก 3-4 ตัวค่อยกลับบ้านนะ มา เดี๋ยวเอาของให้น้องเขาก่อนนะ
Follow me.
ที่ผมก็จะไปบวกไงปืนก็ไม่ได้ใช้เนี่ยในตัว โอ้ย เอาว่ะ รอบนี้ชุดเหล็กเลย โอ้ นี่แฮปหมวกเหล็กกับเสื้อเหล็กนะ ใช้ได้ เดี๋ยวเล่นต่อ รวยนี่ว่าหลังนี้ มันไม่มาเลยวะหรือว่า มันหาซองผมอยู่วะ เดี๋ยวไปแกล้งไปย่อยของก่อนนะทุกคนเผื่อว่ามันจะออกมาไง นี่ย่อยของก่อน มันก็อุตส่าห์ชวนเรามา เอาว่ะมาจริงด้วย เดี๋ยวแกล้งว่าหนีก่อน แล้วก็หักมุมมันต้องแบบนี้ เฮ้ย กลเบา1แม็กนี่คือแบบ ยิงไม่ได้เลยนะเป็นไรวะเนี่ยตั้งแต่มันอัพใหม่วะ อ๋อ ปกตินี่แม็กเดียวก็ร่วงเลยนะ อันนี้เก็บแบบต้องลากยากหน่อยนะ เป็นไรไม่รู้ครับนี่ เฮ้ยมาอีกแล้วเหรอ น่าจะเป็นแค่ตัวเปล่านะแล้วก็ใช้ปืน โอ้โหเฮ้ย ตัวเปล่าเองนะเนี่ย โอ้โห เหมือนกับมันลากยากยังไงไม่รู้นะนี่ มันอัพใหม่นี่เป็นงี้เลย มาผมว่าแค่นี้พอแล้วเล่นกับมันนะ มันก็ชวนผมมาแฮปนี่อยู่ๆก็จะชวนให้ไปช็อปไงมาถึงบ้านมันเลย โอเค มาดีกว่านะเราก็ได้ปืนมาหลายกระบอกเองครับที่จริงก็ จะมากะว่าจะตามพวกน้องในทีมนี่มาเล่นนะแต่ว่าได้บ้านไงได้ปืนเลยก็ได้ออกไปบวกแล้วเนี่ยโอเคเอาเป็นว่าเดี๋ยววันนี้ผมก็ไปก่อนแล้วกันครับยังไงก็ก่อนจากไปนี่ก็ฝากกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับทุกคนบ๊ายบายนะครับไปละ